ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาซื้อไข่นะคะ ก็จะมาสแกนจ่ายนะคะ ก็กดเข้าแอปเป๋าตังนะคะ วิธีการใช้แอปเป๋าตังคนละครึ่งนะคะ รอสักครู่นะคะ ก็จะให้ใส่พินค่ะ กดใส่พินแล้วก็ใส่รหัสหกหลักที่เราตั้งไว้เนาะ เข้ามาหน้านี้เข้าตัวแรกค่ะ G Wallet นะคะ แล้วก็เลือกใช้สิทธิ์นะคะ กดคำว่าใช้สิทธิ์ของสิทธิ์คนละครึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็กดสแกน คิว อาร์ Code เพื่อใช้สิทธิ์แถบสีส้มยาวๆนะคะ แถบสีส้มยาวๆ แถบนี้กดเลยค่ะ สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็กดตกลงเพื่อระบุตำแหน่งนะคะ แล้วก็จะโชว์แบบนี้ขึ้นมานะคะ สี่เหลี่ยมเพื่อสแกนกับโทรศัพท์ของร้านนะคะ โอเคนะคะ กดยืนยันการชำระเงินด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่รหัสพินนะคะ หกหลักอีกรอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มันก็จะลิงก์อัตโนมัตินะคะ เป็นใบเสร็จตัวนี้ออกมาให้เรานะคะ เสร็จแล้วก็กดกลับหน้าหลักได้เลยนะคะ หรือกดออกจากแอปเป๋าตังได้เลยเนาะ ก็ง่ายๆ เป็นกำลังใจให้รถด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ